SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งได้บักหอยนาแล้วเนาะจ้าเนาะบักหอยนาหน่วยน้อยๆงามๆจ้า เฮากะสิลวกกินกับน้ำจิ้มเนาะจ้า ก่อนอื่นเฮาก็คือปรุง น้ำมันร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะใส่ใบมะกรูดตะไคร้เนาะค่ะใส่เกลือลงไป ปรุงรสชาติ จ้า นี่เนาะค่ะ ต้มบักหอยมันสุกก่อนเด้อจ้าอย่ากินดิบเด้อต้องเฮ็ดสุกกินจ้า อันนี้ก็คือใส่เกลือเนาะค่ะ บักหอยสุกแล้วเขาก็จังสิได้เฮ็ดน้ำจิ้มเนาะค่ะน้ำจิ้มกินกับน้ำจิ้มเนาะค่ะ จ้า นี่เนาะค่ะบักหอยเนาะจ้า ต้มให้บักหอยสุกเนาะจ้าเขาค่อยได้เอาบักหอยมาเอ่อล้างทำความสะอาด ตอนนี้ก็คือรอหอยสุกก่อนจ้า จ้าหอยที่เขาต้มไว้สุกแล้วเนาะจ้าหอมกลิ่นตะไคร้ใบมะกรูดจ้า เขากะสิได้ไปแกะเนาะค่ะแกะหัวมันทำความสะอาด สิไปจิ้ม Nam Phrik กินหรือสิไปตำใส่ขนมเอ่อตำส้มก็ได้นะจ้ากินกับตำส้มก็ได้ตำซั่วที่ตำส้มเนาะค่ะเป็นตำปลาเนาะแต่มื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งสิเฮ็ด Nam Phrik เฮ็ด Nam Phrik กินกับจ้า ตอนนี้ก็คือมันสุกแล้วเด็กก็ต้องอ่าไปแกะมันออกจากตัวเปลือกมันก่อนเนาะจ้า จ้านี่บักหอยนะก็สุกแล้วเนาะจ้าก็สิได้จิ้มเนาะค่ะ จิ้มเอาส่วนทางในมันนี่ออกเนาะจ้านี่มันสุกแล้วเนาะจ้า พอเฮาสิได้ไปจิ้มกับน้ำจิ้มเนาะจ้า จิ้มล้างทำความสะอาดแล้วเฮาก็ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มอ่าจิ้มกับหอยนากินเลยเด้อค่ะ จ้าเฮาจิ้มบักหอยนาเพื่อที่เฮาจะล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้มเนาะจ้าจิ้มกับ Nam Phrik เฮาก็สิเฮ็ด Nam Phrik ใส่ข้าวคั่วพริกป่นบีบบักนาวใส่เนาะจ้า หอมหอมหรือเป็นแบบบักกูบักกูดก็ได้เนาะจ้าจังหอม จ้าสิไปตำใส่ตำส้มก็ได้ค่ะ เป็นตำปลาเนาะจ้า นี่ก็คืออาหารของคนอีสานนะคะคนลูกทุ่งลูกทุ่งค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ จ้า เฮ็ดกินกันง่ายๆเลยค่ะ จ้าอันนี้ก็เป็นหอยนาแล้วจ้า ที่เฮาต้มสุกแล้วนะจ้าเฮาก็สิมาเฮ็ดเอ่อจิ้มกินกับ Nam Phrik เนาะจ้านี่ก็คือเฮาอ่าล้างด้วยบักกูดก่อนนะจ้า ถือว่าบักหอยเฮาสิต้มสุกแต่ว่าเฮาก็เอาน้ำส้มเนาะค่ะ เป็นเอ่อน้ำบักกูดเนาะจ้าล้างทำความสะอาดอีกเทื่อนึงก่อน จ้า ล้างด้วยน้ำบักกูดเนาะจ้า หมักน้ำบักกูดไปจากเอ่อประมาณจากสองสามนาทีเนาะจ้า เฮาก็สิได้เอาหอยนาเฮานี่ไปจิ้ม Nam Phrik กินเนาะค่ะ เดี๋ยวขั้นที่รอเอ่อ หอยนาเฮามากับเอ่อส้มบักกูดอยู่เฮาก็สิไปเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนนะจ้า อันนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดน้ำจิ้มจิ้มเอ่อหอยนาเนาะจ้าก็สิมีพริกป่นข้าวคั่วเนาะค่ะ แล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะ หอมซอยเนาะค่ะ หอมต้นกับที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำบักนาวเนาะจ้า ลดเปรี้ยวไปนิดนึงค่ะ ผงแซ่บเฮานิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำปลาเนาะจ้า คนให้เข้ากันเนาะค่ะ จ้า เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเอ่อน้ำจิ้มเนาะค่ะ น้ำจิ้มที่เราสิจิ้มกับหอยนาเขาเนาะค่ะ หอยนาที่เขาต้มสุกแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า นี่เนาะจ้า จ้าเมื่อเฮาเฮ็ด Nam Phrik เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเฮาเฮ็ด Nam Phrik เรียบร้อยแล้วค่ะเฮาก็สิเอาหอยเนาะค่ะจิ้มเนาะค่ะ จิ้มกับ Nam Phrik เฮาที่เฮาเฮ็ดง่ายๆเนาะจ้า อืม แซ่บแล้วค่ะมีความเปรี้ยวเนาะค่ะแล้วก็หอยเฮาก็ อ่อนๆนุ่มๆเนาะจ้า เพราะว่าเฮาหมักเฮาต้มสุกสับสุกเรียบร้อยแล้วกินสุกแล้วค่ะเน้นให้กินสุกแล้วจ้า จ้าน้ำจิ้มเฮาก็เฮ็ดเสร็จสรรพแล้วเนาะจ้าพร้อมกับหอยนาที่เฮาเฮ็ดสุกแล้วจ้า สาวอีสานเน้นให้กินสุกแล้วจ้า ได้หอยนามาแล้วเฮาเฮ็ดสุกแล้วล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วค่ะ นี่เฮาก็สิจิ้ม Nam Phrik เนาะค่ะ อืม แซ่บเลยค่ะ อันนี้เป็นอาหารที่เฮาหากินได้ง่ายๆนะค่ะตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาจ้า มันเชิญแซ่บนำกันเด้อจ้า หอยนาจิ้ม Nam Phrik ค่ะ